นัททิวกลับมาจากโรงเรียนก็หิวอีกแล้วค่ะ
แม่ หนูอยากกินมาม่าเผ็ดกล่องนี้อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว มาม่าเผ็ดอีกแล้วเหรอเนี่ย
ครับ
โอเค นานๆทีกิน หิวก็จัดไป รออะไรล่ะคะ วิ่งตัวปลิวไปต้มเองเลย ตั้งหม้อใส่น้ำ แล้วก็เอาเส้นมาม่าลงไปต้มให้สุก แป๊บเดียวก็เดือดละ รอเส้นให้น้องสุกอีกสักแป๊บ ลองต้อยๆดู น่าจะสุกแล้ว ไปปิดแก๊ส ปิดแก๊สเสร็จแล้วก็ตักขึ้นใส่ตะกรองเลย ก้อนหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปเอาใส่ถ้วย เอ๊ะ น่าจะไม่เวิร์ก ไม่เอาดีกว่า งั้นเอาไปใส่ในจานกัน เทลงไปเลยค่ะทุกคน ต่อไปก็ถึงเวลาปรุง โอ้โห ใส่หมดซอง จัดไปนัททิว บีบลงไปไม่ต้องให้เหลือสักหยด เสร็จเรียบร้อยก็คนๆให้เข้ากัน โอ้โห ทุกคน พอคนแล้วกลิ่นหอมน่ากินมากเลยค่ะ แต่ว่าพี่หนูนาคงไม่กล้ากินนะคะ แต่นัททิวพร้อมกินมาก ถามนัททิวว่าแน่ใจนะ นัททิวก็บอกว่ากินได้ สงสัยนางคงจะหิวมากอะค่ะทุกคน ไป เดี๋ยวลองให้นัททิวชิมกันเลย โอ้โห ถึงขนาดว่ายกนิ้ว แสดงว่านัททิวต้องกินต่อ และนี่คือสีหน้าของเราตอนที่ดูนัททิวกิน บอกเลยว่าเผ็ดแทนมากๆ เพราะว่ากลิ่นของพริกนะคะ ฉุนมากเลยค่ะ โอ้โห หมดเกลี้ยงจานเลยอะทุกคน อ่ะนัททิวเอาเย็นๆแก้เผ็ดสักหน่อย ที่นัททิวกินแล้วเผ็ดเนี่ยเป็นเพราะลิ้นของนัททิวรับรสใช่ไหม
ไม่ใช่แม่ ลิ้นของเรารับได้แค่สี่รส เปรี้ยว หวาน เค็ม และขม
อ๋อ รับได้สี่รส แต่ที่นัททิวเผ็ดแบบนี้ก็เพราะว่า
เพราะสารแคปไซซินในพริกครับแม่
ไหนมีใครยังอยากกินมาม่าเผ็ดแบบนี้อีกอยู่บ้างคะ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย เขาเลิกฮิตกันหมดแล้ว แต่นัททิวไม่เลิกฮิตสักที กินอย่างบ่อย